เจอตัวแล้วตำรวจร่วมงานเลี้ยงกำนันนก ขู่นักข่าวเป็นถึงตำแหน่งระดับใหญ่ ต้องบอกว่าล่าสุดเจอตัวแล้วตำรวจร่วมงานเลี้ยงกำนันนก หลังฟิวส์ขาดขู่นักข่าวรู้ตำแหน่งยศใหญ่ไม่ธรรมดา จากกรณีที่พันตำรวจเอกวชิรายาวไธสง ผู้กำกับ 2 บก.ทร.ผู้บังคับบัญชาของสารวัตรแบงค์ได้ใช้อาวุธปืนยิงตัวเอง ภายในบ้านพักย่านคูคต จังหวัดปทุมธานี โดยผู้กำกับเบิ้ม ผู้กำกับ 2 บก.ทร.นั้นเป็นผู้บังคับบัญชาสารวัตรแบงค์ เป็นคนที่โทรศัพท์ตามให้ไปบ้านกำนันนกก่อนถูกยิงเสียชีวิต และในเวลาต่อมามีตำรวจรายหนึ่งที่ปรากฏชื่อร่วมวงงานเลี้ยงสังสรรค์ในบ้านกำนันนก ได้ฟิวส์ขาดขู่นักข่าว หลังโทรไปสอบถามความเชื่อมโยงของคดีสารวัตรแบงค์ โดยตำรวจรายดังกล่าวพูดว่าไม่ต้องโทรแล้ว น้องตายไปอีกคนแล้วจะโทรอะไรอีกอะ จะให้ตายเพิ่มอีกเหรอ พอหรือยังลูกพี่ จะให้ตายเพิ่มอีกกี่คน ถ้าเจอพี่ที่ภาค 7ก็ไม่ต้องสัมภาษณ์นะ เดี๋ยวปืนมันจะลั่นใส่พวกเอ็งอะนะ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมว่าเหมาะสมหรือไม่ และล่าสุดเจอตัวแล้วตำรวจร่วมงานเลี้ยงกำนันนกหลังฟิวส์ขาดขู่นักข่าว รู้ตำแหน่งยศใหญ่ไม่ธรรมดา ซึ่งนั่นก็คือพันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร ผู้กำกับสน.พญาไท โดยท่านนั้นได้ยอมรับว่าพูดประโยคนั้นออกไปจริงๆ โดยกล่าวว่าเขาโทรมาจิกผมตั้งแต่เมื่อวาน แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้ขู่อะไร และที่พูดออกไปเพราะว่าตอนนั้นนักข่าวโทรมา ตอนที่ผมรู้ว่าผู้กำกับเบิ้มตายพอดี ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทผมยิงตัวตายพอดี ทำให้ผมมีอารมณ์แปรปรวนประกอบกับอยู่ในภาวะกดดัน จึงพูดไปโดยไม่ทันยั้งคิด อยู่ๆใครจะไปยิงน้อง ก็พูดด้วยอารมณ์ ขอโทษละกันนะ อารมณ์ตอนที่เบิ้มเสีย อารมณ์มันแปรปรวน